เอส ยู วี ค่ายจีนหน้าหล่อมองเผินๆนึกว่า Land Rover รถไฮบริดที่แปลงร่างเป็นรถไฟฟ้าได้ในคันเดียว ขุมพลัง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ม้า เขาบอกว่าไฟฟ้าบวกน้ำมันวิ่งไกลกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรโม้ไหมนะ ทุกคนครับวันนี้ผมออฟแขกพิสุทธิ์เราอยู่กันนี่เลยฮะเจ้ารถคันหนึ่งที่ใครหลายคนเนี่ยจับตามองนะครับแต่เขากำลังจะเปิดตัวขายในไทยกับ JAECOO ที่ไม่ใช่ J เดียวนะฮะ JAECOO รุ่นใหม่รุ่น เซเว่น ซึ่งจะเปิดตัวขายในไทยเป็นโมเดลที่ สาม นะครับนับจาก OMODA C ไฟว์ ev ใช่ไหมแล้วก็ JAECoo หก ev แต่คันนี้ครับขุมพลังเนี่ยไม่ใช่รถ ev แต่มันเป็นรถ Plug-in Hybrid คือเป็นรถที่สามารถวิ่งด้วยน้ำมันล้วนก็ได้ไฟฟ้าก็ได้ และสามารถวิ่งร่วมกันได้นะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งแล้วก็น้ำมันเต็มถังเนี่ยเขาบอกว่าวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร และเขาเนี่ยเคยพิสูจน์และให้รถเนี่ยวิ่งจากทางใต้นะฮะจากสิงคโปร์ขึ้นมาที่ไทย เขาบอกวิ่งได้เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรด้วยซ้ำไป เราขอติดไปก่อน เดี๋ยวขอลองมาดูนะฮะว่าวิ่งที่ไทยแล้วเนี่ยถนนบ้านเราเนี่ยจะวิ่งได้ไกลแบบนี้จริงไหมนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงสเปคตัวรถนะครับพร้อมกับคาดการราคาและฟลิปทดลองขับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเล่าให้คนได้ฟังกันแบบจะเต็มกันแน่นอนเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับก่อนอื่นต้องบอกทุกคนว่าคันนี้นะครับเป็นรถ pre-production จากที่จีนนะครับยังไม่ใช่รถเนี่ยที่จะส่งขายให้กับลูกค้าจริงๆเพราะฉะนั้นรายละเอียดบางอย่างเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปได้เช่นสีเป็นต้นสีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้นะฮะไม่มีขายนะครับแต่ถ้าใครอยากได้มาคอมเมนต์บอกเราเลยนะเดี๋ยวเราจะบอกทาง JAECOO ให้เผื่อเขาเปลี่ยนใจนะฮะเอาเข้ามาขายที่ไทยและคันนี้เป็นพวงมาลัยขวาเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นประเทศแรกๆเลยนะที่ได้เจ้า JAECoo เซเว่น พวงมาลัยขวาแบบนี้ครับชื่อที่จีนเนี่ยเขาเรียกต่อท้ายว่า เอส เอช เอส นะฮะส่วนตัวผมว่าเรียกยากไปหน่อยนะมันย่อมาจาก Super Hybrid System เขาอยากอวดเดี๋ยวขุมพลังตัวนี้ว่าเทคโนโลยีเขาเจ๋งแต่กับคนไทยเนี่ยเอ๊ะมันจะเป็น เอช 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 หรือ เอช เอส เอช เอช มันอ่านยังไงกันนะมันแอบอ่านยากไปนิดนึงนะน่าจะเปลี่ยนไปเลยว่าเป็น Super Hybrid อะไรก็ว่ากันไปนะครับราคาที่จีนของเจ้าคันนี้เองนะครับถ้าลองเทียบกันกับคู่แข่งดีไหมที่ใครหลายคนนึกถึงกับ บี วาย ดี Sealion หก ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันอ่าสัดส่วนส่วนต่างราคาที่จีนกับที่ไทยครับถ้าเอาส่วนต่างเดียวกันเนี่ยมาคำนวณกับราคาเจ้าคันนี้เนี่ยที่ไทยเนี่ยน่าจะอยู่ราคาราวๆประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น ถึง เก้าแสน บาทแต่เดี๋ยวเขาจะเปิดราคาในงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้รู้กันนะครับว่าราคาจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวผมก็ว่ามันก็อาจจะแอบแปลกนะเพราะว่ารุ่นเลขเจ็ดมันสูงกว่าเลขหกไงแต่ถ้าขายราคาต่ำกว่าเนี่ยมันก็ดูแบบยังไงยังไงอยู่นะครับ หลายคนนะครับจะสงสัยว่าเจ้าคันนี้ใหญ่ขนาดไหนนะครับลองดูดิให้ผมยืนเทียบนะผมสูงเมตรแปดสิบนะครับอันนี้คือรถคันจริงส่วนตัวผมว่ารถเนี่ยมันเหมือนจะเล็กกว่าที่เห็นในรูปนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับมิติตัวรถเนี่ยความยาวอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรความกว้างเนี่ย หนึ่งจุด แปดหกห้า ความสูงเนี่ยเมตรหกสิบเจ็ด เห็นไหมและระยะฐานล้อระยะห่างระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ดสอง เมตรนะครับถ้าเทียบกันเพื่อทุกคนเห็นภาพกับเจ้า บี วาย ดี Sealion หก ดี เอ็ม ไอ ที่คันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคู่เทียบกันของใครหลายคนนะครับคันนี้สั้นกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะตัวรถเนี่ยแคบกว่า สอง เซนครึ่งนะครับความสูงเท่ากันแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ยสั้นกว่า เก้าจุดสาม เซนเอาจริงๆเนี่ยเขาจะเน้นความคล่องตัวในการขับขี่ด้วยเพราะว่าระยะฐานล้อเนี่ยมันอาจจะสั้นกว่า Neta X ซะอีกนะครับคุณผู้ชม เราขอเริ่มครับที่ขุมพลังกันก่อนเลยที่เจ้าคันนี้เรียกว่า Super Hybrid System มันซูเปอร์ยังไงมันเจ๋งจริงหรือเปล่านะฮะจากสเปคที่เขาบอกมาเนี่ยมันเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเครื่องยนต์อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นระบบแบบ Plug-in Hybrid phev เนี่ย Generation ที่ สาม ภายใต้เครือ Chery คือต้องบอกว่าที่จีนเนี่ยทุกคน Chery เนี่ยเขาดังเรื่องของเครื่องยนต์นะที่เป็นน้ำมันล้วนถือว่าแบบมีความทนทานสูงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าชาวจีนซ่อมง่ายอะไรหาง่ายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคนเนี่ยก็เลยฮิตมากๆเขาเลยต่อยอดมาเป็น Plug-in Hybrid อันนี้เป็น gen ที่ สาม ของเขาแล้วตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับเครื่องนี้ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าแรงบิด สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ประกบกับมอเตอร์ไฟฟ้านะมอเตอร์มี สอง ตัวเป็น traction motor นะครับขับเคลื่อนหนึ่งตัวแล้วก็ ไอ เอส จี มอเตอร์เอาไว้ปั่นไฟเนี่ยเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่เนี่ยอีกตัวหนึ่งประกบอยู่กับเกียร์ที่ทำขึ้นมาเพื่อระบบไฮบริดโดยเฉพาะหรือที่เขาเรียกว่า ดี เอช ที นั่นแหละนะตัวมอเตอร์เองเนี่ยกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตรเอาจริงๆแค่มอเตอร์นะฮะแรงเท่ากับ บี วาย ดี Atto สามอ่ะไม่ต้องมีเครื่องยนต์ก็ได้แต่เขาเนี่ยใส่เครื่องยนต์ขึ้นมาเพราะเขาแบบมั่นใจไงขอขิงคนอื่นซะหน่อยนะว่าเครื่องยนต์เขาเจ๋งเพื่อให้การเดินทางเนี่ยไกลขึ้นนะครับเมื่อมอเตอร์กับเครื่องยนต์บวกกันเนี่ยกำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ม้าแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรตามสเปคเนี่ยเคลมว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับอยู่ที่ แปดจุดห้า วินาทีเครื่องนี้เครื่องเบนซินเขาเนี่ยพัฒนามาเป็น gen ที่ ห้า ภายใต้เครือ Chery เขาด้วยนะครับ แบตเตอรี่คันนี้นะครับวางเอาไว้ใต้ท้องรถแต่มันไม่ห้อยนะทุกคนความสูงจากพื้นเนี่ยยังอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ เซนก็พอๆกันกับ เอส ยู วี ทั่วไปในคลาสแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเขาบอกว่ามีเคสป้องกันการกระแทกอย่างดีสามารถตัดไฟได้ภายใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง วินาทีนะครับแบตเตอรี่เนี้ยเป็นแบบ แอล เอฟ พี ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวเฮ้ยขนาดนี้คุ้นๆลอกการบ้าน Sealion หกมาหรือเปล่านะฮะแต่แบตเตอรี่ชุดนี้เขาเคลมว่าวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ตัวเลขนี้อาจจะเยอะกว่าทาง บี วาย ดี Sealion หกสักหน่อยหนึ่งนะครับส่วนช่องชาร์จนะครับอยู่ด้านหลังขวาของตัวรถช่องน้ำมันอยู่ทางด้านหลังซ้ายขับเข้าปั๊มเนี่ยเข้าฝั่งที่ดีนะฮะไม่งั้นเด็กปั๊มเปิดมาเฮ้ยเติมน้ำมันตรงไหนทุกคนงงนะฮะช่องชาร์จฝั่งนี้เองทุกคนสังเกตไหมนี่มันจะมีสองช่องครับช่องแรกเนี้ยรองรับการชาร์จ เอ ซี ครับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ส่วนทีเด็ดคือตรงนี้เลยนะครับรองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุดถึง สี่สิบ กิโลวัตต์นะอันนี้เป็นจุดที่เขาได้เปรียบของตัว Sealion หกเนี่ยเขาอะรองรับ ดี ซี แค่ สิบแปด กิโลวัตต์เองเพราะฉะนั้นเดินทางต่างจังหวัดคันนี้น่าจะชาร์จได้ไวแน่ๆนะครับทุกคน ดีไซน์ด้านนอกของตัวรถนะครับหลายคนเห็นเนี่ยนึกว่าเฮ้ยนี่มา Land Rover หรือเปล่านะฮะแรงบันดาลใจเนี่ยจัดเต็มคันจริงเนี่ยมันก็มีความหล่อเนี่ยสไตล์ของมันใช้ได้นะครับเขาพยายามเล่นเอาลวดลายของเส้นนอนเส้นตั้งเนี้ยมาใช้ในรถคันนี้รวมไปถึงเนี่ยลายตารางหมากรุกนี่อาจจะให้เห็นถึงความซิ่งของรถสไตล์แบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าแรงม้ามันตั้งสามร้อยสี่สิบเจ็ดม้านะฮะลองดูครับกระจังหน้าแนวตั้งโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องนี้ให้อากาศเนี่ยไหลเข้าไปได้เพราะว่าด้านในเนี่ยมีเครื่องยนต์อยู่นะครับไฟหน้าตรงนี้เป็นไฟ Daytime Running Light กับไฟเลี้ยวในตัวส่วนไฟส่องสว่างครับอยู่ตรงกันชนต่ำลงมาหน่อยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าดีนะมันช่วยให้แบบไม่แยงตาเนี่ยรำคาญเนี่ยผู้ร่วมถนนที่ขับสวนมานะฮะมีเซ็นเซอร์กระยะด้านหน้ามาให้ด้านหน้ามีกี่จุดเนี่ยทุกคนนะมีสี่จุดมีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยเฮ้ยโปรเจคเตอร์สามคู่เลยแบบไม่งกกันเลยนะครับการดีไซน์ตัวรถเนี่ยครึ่งคันบนจะใช้โทนสีดำเงาเพิ่มความหรูหราพรีเมียมส่วนด้านล่างของตัวรถชายเนี่ยของมันเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับก็เป็นสีพลาสติกเพื่อสื่อถึงลุคความลุยมากยิ่งขึ้นล้ออลลอยฮะสิบเก้านิ้ววงโตนะเป็น two-tone ปัดเงาพร้อมฝาครอบล้ออันนี้ ฝาครอบครับอันนี้ล้อจริงนะครับยางที่ให้มาเป็นยางคัมโฮนะครับเอสตา พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ขนาด สองสามห้าทับห้าสิบ วงโตนะ อาร์ สิบเก้า นะเห็นแบบนี้ดูดิบนแก้มยางยังมีลายตารางหมากรุกเลยสงสัยเลือกมาแล้วนะฮะว่าให้มันเข้ากันได้แล้วกันชนหน้านี้จะมีช่องครับ Air Curtain ให้ลมเนี่ยไหลมาที่ซุ้มล้อได้ด้วยเพิ่มเนี่ย Aerodynamic ของตัวรถให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแม่เป็นแบบนี้เลยยางผลิตในจีนนะนะครับเอ่อที่เราเห็นแม่จริงๆแล้วยางสิบแปดก็พอเนาะจะได้วิ่งในทางไกลขึ้นแล้วก็ค่าเปลี่ยนยางไม่แพงด้วยนะครับที่เราเห็นลงมาแบบนี้สีดำนี่ดูเฮ้ยขอบประตูเนี่ยยังเล่นลายตารางหมากรุกแบบนี้เลยนะครับมือจับประตูเป็นแบบซ่อนนะครับด้วยไฟฟ้าเปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้เห็นป่ะเส้นสายเนี่ยเสาเนี่ยมันจะตัดขึ้นมาฮะเป็นแนวตั้งเป็นทรงแบบ boxy นิดๆเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันดูแบบมีสไตล์ข้างบนเนี่ยเหมือนแบบมี roof rail เบาๆนะฮะมีไฟเลี้ยวตกแต่งกรอบด้วยสีดำแล้วก็ด้านท้ายฮะลาดลงมาแบบนี้มีกระจกบานนี้อยู่แล้วก็ตัดเข้าไปให้ลุคเนี่ยมันเหมือนแบบหลังคาลอยตัว floating roof นะครับด้านท้ายลองมาดูนี่ยังไม่วายเลยทุกคนนี่ลายตารางหมากรุกฮะตามมาถึงไฟท้ายเลยยาวซ้ายจรดขวาเนี่ยมาพร้อมโลโก้คำว่า JAECOO โตๆนะฮะกลัวคนขับตามมานะมองไม่เห็นพร้อมสัญลักษณ์นี่ phev จริงๆใช้คำนี้ไปเลยก็ได้ไม่ต้องใช้ S H S H S S อะไรฮะอันนั้นเนี่ยแอบยากไปหน่อยแล้วก็วิธีการเปิดครับฝาท้ายนะเปิดยังไงฮะทุกคนปุ่มเนี่ยอยู่ตรงนี้นะนี่ก็มองรอบคันด้วยเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายด้านหลังเนี่ยขนาดใหญ่ถึงห้าร้อยลิตรนะครับเปิดขึ้นมาด้านล่างมีอะไรไหมเนี่ยมีถาดโฟมครับพอวางของได้นิดนึงซ่อนของคุณภรรยาได้จุกจิกหน่อยๆนะครับแล้วก็เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ พับลงไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มพื้นที่เป็น หนึ่งพั พันสองร้อยหกสิบห้า ลิตร มีม่านบังสัมภาระมาให้ด้วยนะ ส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้มันไม่ได้สูงมากนะ ใครอยากวางของในแนวสูงอาจจะต้องพับเบาะหลังเนี่ยลงไปช่วยแบบนี้ ด้านหลังมี power outlet มาให้ หนึ่ง ช่อง สิบสอง โวลต์นะ ไฟเป็น แอล อี ดี ที่เด็ดของเขาเขาบอกว่าตรงนี้เองเนี่ยมันสามารถเนี้ยกางขึ้นมาฮะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ เป็นฉากโปรเจคเตอร์ได้นะ เผื่อเอาไว้ดูหนังกลางแปลง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เออก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า และภายในนะครับของรถ Volvo เอ้ย JAECoo เซเว่น นะแม่เข้ามาเนี่ยนึกว่า Volvo ดูสิฮะ แอร์ด้านข้างแนวตั้งนะ ช่องเนี้ยล้อมกรอบด้วยสีเงิน จอกลางแนวตั้งแบบนี้ไหมมันใช่ไหมนะทุกคน จอมาตรวัดดิจิตอลคันนี้ครับ ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว จอตรงนี้จอกลางเนี่ย สิบสี่จุดแปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แต่ว่าวันนี้เรายัง test ไม่ได้นะครับ ต้องรอดูว่าคันจริงเป็นยังไงบ้าง การควบคุมเนี่ยต้องทำในจอทั้งหมด เพราะปุ่มมันมินิมอลมากเลย มีแค่ปุ่มครับ เลือกโหมดการขับขี่ ev phev ไฟฉุกเฉิน โหมดการขับขี่ตัวรถ Air Auto ฮะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าปรับไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์อยู่ด้านขวาพวงมาลัยที่ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายที่เหลือ ต้องควบคุมผ่านจออย่างเดียว การปรับแอร์ทั้งหมดครับ เอานิ้วรูดก็ไม่ได้นะ ต้องกดเข้าไปที่เมนูแอร์ครับ แล้วถึงจะปรับได้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ดีนะ เขายังมีนี่ให้ด้วยฮะ พัดลมเนี่ยระบายครับตัวเบาะเป่าก้นเย็นๆเหมาะกับเมืองไทยมาก หรือเอาเบาะอุ่นก็มีมาให้ที่คู่หน้าทั้งสองฝั่ง แล้วเบาะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่ครับ คนขับ หก ทิศทาง ด้านหลัง สี่ ทิศทาง ปรับกระดกไม่ได้ เบาะคนนั่งครับ ปรับไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทาง เข็มขัดนิรภัยปรับระดับได้ พวงมาลัยครับปรับขึ้นลงได้ใกล้ไกลได้นะ แต่ต้องบอกว่าวงเขาเนี่ย เฮ้ย วงใหญ่มาก เทียบกับตัวรถนะ เป็นเชฟท้ายตัด ปุ่มเนี้ยเป็นกดสัมผัสแม่เหมือน Volvo อีกแล้วนะครับถ้าวงเล็กกว่านี้ได้เนี่ยส่วนตัวผมว่าจะดีมากเลย จะได้ปรับให้มันเนี่ยไม่บังตัวจอมาตรวัดด้วย มี Head Up Display ครับ เครื่องเสียงจาก Sony เสียงใช้ได้เลยนะ ใครชอบเบสแผดๆคันนี้โดนใจแน่ๆ เสียงใสเนี่ยถือว่าโอเคครับ ความโปร่งเป็นยังไงห้องโดยสารส่วนตัวผมว่าโอเคนะครับ ครึ่งคันบนเป็นสีอ่อน ครึ่งคันล่างเป็นสีดำ มีการตัดแถบเป็น piano black นะฮะทำลวดลายเนี่ยเป็นเส้น แล้วก็เป็นสีเงินตัดเนี่ยทำให้ดูดี ส่วนที่ผมชอบคือช่องแอร์คันนี้ปรับมือเออไม่ต้องวุ่นวายเนี่ยปรับทิศทางในจอให้ยุ่งยากก็พอชดเชยกับการปรับอุณหภูมิปรับแรงพัดลมได้อยู่นะครับ และก็ตรงนี้มีที่วางมือถือ แต่มีช่องชาร์จฝั่งเดียวนะ ฝั่งซ้ายนะครับชาร์จได้สูงสุด ห้าสิบ วัตต์ มีพัดลมระบายความร้อนด้วย แม่น่าจะกลับมาให้ฝั่งขวาใกล้คนขับนิดนึงก็ยังดี ที่วางแก้วจุ๋มจิ๋มฮะเอ่อที่เก็บของเนี่ยก็ใช้ได้นะ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของลึกเนี่ยแบบนี้โอเคเหมือนกัน ช่องชาร์จก็เป็น Type A ช่อง Type C ช่องแล้วก็มี Power Outlet หนึ่ง อันนะครับ ก็ตามสไตล์นี่แหละ เก๊เก็บของเนี่ยก็มีมาให้ นี่เปิดแบบ slow ด้วยนะครับ และเขาก็มีการใช้เนี่ยคอนโซลเนี่ยบุนุ่ม หนังจริง ตะเข็บจริง อันนี้ก็เล่นเป็นลวดลายฮะเป็นสี่เหลี่ยมเส้นนอนเส้นตั้งเนี้ยเอ่อทำให้ผมนึกถึงแบบยังไงดีอะเสื่อน้ำมันที่บ้านอย่างเงี้ยเหรอนะฮะมันมีลวดลายนิดนึงเนี้ยต้องมาลองดูคันจริงเนี่ยมันมี detail เนี่ยมากกว่าที่คิดแต่ส่วนตัวผมนะทำไปเรียบๆไปเลยเนี่ยสวยกว่าตัวเบาะเนี่ยนั่งโอเคใช้ได้เลยนะเออเบาะมันใหญ่โอบกระชับดีแล้วก็พนักพิงเนี่ยเนี่ยโอเคอยู่นะครับเบาะเนี่ยมี memory ได้แล้วก็ตรงนี้ครับนี่เขามาพร้อมกับกล้องอัดหน้ารถด้วยนะในตัวไม่ต้องไปหาซื้อให้ยุ่งยากนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีม่านเนี้ยเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมครับหลังคาซันรูฟสามารถเปิดเนี่ยรับลมจากข้างนอกได้นะครับในอันเดียวอย่างนี้เป็นต้นไปดูข้างหลังกันดีกว่าและนี่นะครับตำแหน่งนั่งหลังนะที่ข้างหน้าเนี่ยผมขับเองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับและย้ายมานะครับดูดิหัวเหลือเฟือขาเหลือเฟือเป็นฝ่ามือเลยเท้าสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าได้แม้ว่าปรับต่ำสุดแต่มันมีคันเหล็กเนี่ยกั้นขวางอยู่เออถ้ามันเรียบสนิทเนี่ยเท้าสอดเข้าไปได้เนียนๆน่าจะดีกว่านี้ตรงกลางตรงนี้ครับมันมีอุโมงค์ slope ขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะดีนะที่ว่ามันไม่เป็นแบบอุโมงค์แนวตั้งๆแบบนี้ก็ทำให้แบบเนียนๆขาอยู่นะแต่เนี้ยถ้าเป็น Sea Lion หกมันจะเรียบสนิทไปเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยก็เน้นตำแหน่งการนั่งที่ต่ำรองขาเนี่ยก็ถ้าได้ยาวกว่านี้อีกนิดเนี่ยก็จะดีนะครับจุดเด่นเขาคือแผงข้างเห็นป่ะตำแหน่งท่อนนี้บุนุ่มทั้งหมดเลยทุกคนแหมกดไปตรงไหนก็นุ่มๆสวิตช์ครับกระจกเนี่ยเป็นแบบ one touch แต่เป็นสวิตช์เดียวนะแต่โดยรวมก็ใช้งานไม่ยากนะครับผมแล้วก็มีไฟ ambient light มาให้ ผูกกับโหมดการเปิดไฟหน้าถ้าตอนกลางวันเนี่ยไฟหน้าไม่ติด ambient light ก็จะดับไปด้วยนะครับการนั่งเนี่ยก็ใช้ได้นะเออเบาะรองนั่งเน้นนิ่มพนักพิงเนี่ยใหญ่โตตรงกลางก็มีมาให้นะครับที่วางแขนที่วางแก้วเนี่ยก็ล็อกเป็นแบบนี้ส่วนถ้าใครเนี่ยนั่งกลางบ่อยๆนะครับโอ้โหเบาะรองนั่งนุ่มเลยอ่ะนุ่มเลยแหละดูดิแล้วมันแบบแหมไม่มีที่ support ขานะครับที่สอดเข้าไปใต้เบาะก็ยากซะหน่อยแล้วพนักพิงเนี่ยแข็งปักเลยอาจจะเหมาะกับให้เด็กนั่งมากกว่านะของคันนี้ถ้าผู้ใหญ่นั่งสี่คนน่าจะสบายสุดและนี่ฮะแอร์เนี่ยแอร์หลังมีช่องเดียวต้องทะเลาะกันหน่อยนะฮะว่าใครเนี่ยจะได้ช่องแอร์นี้ไปมีช่องชาร์จ Type A ช่อง Type C ช่องนะแอร์คันนี้เอาจริงๆนะต่อให้เราปรับลมแรงสุดมันยังไม่สะใจเท่าไหร่อาจต้องให้ลมเนี่ยมันแรงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะบอกทาง Chery เขาดูว่าจะปรับได้ไหมนะครับแล้วก็ระบบ เอ ดี เอ เอส คันนี้ให้มา สิบเก้า ระบบม่านถุงลม Adaptive Cruise Control ป้องกันการชนเนี่ยให้มาครบๆและคันนี้ยังมีลูกเล่นครับจ่ายไฟฟ้าให้อุปกรณ์ภายนอกได้สูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์หรือ สามพันสามร้อย วัตต์แม่อย่างกับรถไฟฟ้าชาร์จแบตเต็มคันนี้ไปออกแคมป์นะนอนเปิดแอร์เนี่ยในรถทั้งคืนเนี่ยต่อเตาปิ้งหมูกระทะกินเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะครับอยากเล่าเนี่ยเรื่องโหมดการทำงานของเครื่องยนต์คันนี้ว่า Super Hybrid System เนี้ยทำงานยังไงนะครับแต่เมื่อกี้ผมบอกข้อมูลไม่ครบหน่อยนึงนะคันนี้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับส่องเข้าไปเนี่ยเห็นนะว่าคาลิเปอร์เขาพ่นสีแดงมาด้วยแม้แต่ครอบล้อมันมิดชิดเลยแล้วก็ช่วงล่างคันนี้เป็นอิสระสี่ล้อเลยด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link นะครับอ่ะมาที่ขุมพลังคันนี้ครับไฮบริดคันนี้ทำงานได้มีสี่โหมดช่วงออกตัวครับก็เป็น ev โหมดใช่ไหมก็ทำงานด้วยไฟฟ้าครับ ตั้งแต่ความเร็วศูนย์ถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนะส่วนที่ความเร็ว สี่สิบถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะเป็นโหมดที่เรียกว่า Series Hybrid คล้ายๆกับ Nissan Kicks นะครับคือเครื่องยนต์จะติดเข้ามาเพื่อปั่นไฟชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่แต่การขับเคลื่อนนี้ยังเป็นหน้าที่ของมอเตอร์อยู่ส่วนช่วงความเร็วสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เขาบอกว่ามันเป็น Parallel Hybrid คือเครื่องยนต์กับมอเตอร์จะทำงานประสานกันสอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียวฮะในการขับเคลื่อนตัวรถส่วนที่ความเร็วสูงครับมากกว่า แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์จะทำงานลงล้อเพียงอย่างเดียวนะเพราะเป็นจุดที่เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ดีที่สุดประหยัดมากสุดเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าอย่างที่หลายคนรู้ไงว่ายิ่งความเร็วสูงก็ยิ่งกินไฟมันไม่คุ้มค่าพลังงานเท่าไหร่ใช้เครื่องยนต์เนี่ยในการขับแล้วก็ใช้เกียร์เนี่ยช่วยเรื่องอัตราทดจะประหยัดดีกว่าการใช้เนี่ยไฟฟ้าขับที่ความเร็วสูงนี่เป็นต้นนะครับแต่พูดถึงเนี่ยโดยปกตินะถ้าแบตเตอรี่คันนี้มีเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะพยายามใช้ใน อี วี โหมดล้วนๆเลยยกเว้นตอนที่คุณเนี่ยต้องการอัตราเร่งสูงสุดให้กระทืบเข้าไปจนสุดครับเครื่องยนต์จะติดขึ้นมานะครับแต่นอกนั้นเนี่ยมันจะเป็น อี วี โหมดล้วนๆแต่ถ้าแบตต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะสวิตช์เป็น เอช อี วี โหมดหรือโหมดไฮบริดทำงานโดยอัตโนมัติเครื่องยนต์ติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับนะครับเพื่อรักษาระดับแบตเตอรี่เอาไว้แล้วก็จนกระทั่งแบตเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็พยายามรักษา balance ไว้แต่ถ้าใครครับรู้สึกว่าเอ้ยอยากกักเก็บแบตเตอรี่เอาไว้เพื่อแบบตอนขับเข้าบ้านใช่ไหมจะได้ย่องเข้าบ้านได้ถูกมีแบตคงเหลือหรือว่าตอนที่คุณเนี่ยอยาก save แบตเอาไว้ออกแคมป์เมื่อถึงที่หมายปลายทางและไม่อยากแวะชาร์จกลางทางนะครับตัวรถเนี่ยมีโหมดสามารถเลือกได้นะล็อกระดับแบตเตอรี่เอาไว้ได้ตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าเป็นตัว Sealion หก ของ บี วาย ดี เขาจะมีโหมดชาร์จด้วยสั่งให้เครื่องยนต์ติดขึ้นมาเพื่อชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่แต่คันนี้ไม่มีโหมดชาร์จให้เลือกใช้วิธีการล็อกเนี่ยระดับแบตเตอรี่กันนะครับอ่ะว่ากันแล้วครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าพบกับอีเวนต์ครั้งแรกของที่สุดกับที่สุด Talk and Torque X Toyota ที่สุดของผู้นำรถไฮบริดในไทยที่อยากขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนมาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ Talk คือสนุกเรื่องรถและสัมผัส Torque อัตราเร่งจี๊ดจ๊าดจากรถขุมพลังไฮบริด Toyota ปิดสนามขับแบบ Exclusive ได้สัมผัสครบทุกรุ่นพร้อมพบปะพูดคุยกับออฟและแขกรับเชิญลับอย่างใกล้ชิดในงานเดียวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรับจำนวนจำกัดลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ที่นี่หรือลิงก์ในคอมเมนต์พบกันวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ Toyota Alive Space บางนาเพียง สอง รอบช่วงเช้าและช่วงบ่ายช้าอดหมดสิทธิ์มีของที่ระลึกพิเศษรออยู่ภายในงานด้วยนะ ไปครับเราไปลองขับกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะอันนี้เขาว่าเซตสนามแบบจัดเต็มนะครับเอาวงใหญ่เลยอันนี้เริ่มต้นครับดูพวงมาลัยนิดๆอาการทรงตัวรถ เฮ้ย รถมันใช้ได้นะเออมันดูแบบนิ่งๆนี่ลองทางครับ ลื่นๆหน่อยปัดไหมเอ้ยไม่นะ เอ้ย เฮ้ยน่าสนใจครับเอาเรื่องแรกเลยที่ใครอยากจะรู้นะครับคือเรื่องของอัตราเร่งนะอ่าเดี๋ยวเราไปนะฮะ ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตได้ไหมครับ อ่านี่นะครับจัดให้คุณผู้ชมนะนี่โอ้โหมีพูด sport mode ด้วย พร้อมนะครับ อ่า สามสองหนึ่ง ไป เฮ้ยเฮ้ยเครื่องติดขึ้นมาเนียนมากทุกคน ครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีเอาเอาเขาอะ เร็วกว่าสเปคที่เคลมไว้อีกนะฮะบอก แปดจุดห้า วิ แม่แล้วต้องบอกว่าเครื่องการติดขึ้นมาเนี่ย smooth จริงๆเบรกลองเบรกดูเฮ้ย ใช้ได้ทุกคนนะครับแป้นเบรกอาจจะมีอาการเหมือนติดสปริงนิดๆนิดๆนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองดูพวกแบบ handling ของตัวรถเบรกปุ๊บให้รู้สึกว่าพอปรับ sport mode แล้วเบรกมันก็จับไวขึ้นด้วยนะโอ้โหรถมันเป็นก้อนจริงๆนี่พยายามหักพยายามหัก เฮ้ย เออ โอเคเลยนะครับอันนี้เบรกนะ ลองเข้าโค้งครับ นี่โค้งมาหักกลับไปนะ เติมความเร็วอีกนี่เติมความเร็วอีก มันมีอาการตัดแบบ traction ด้วยนิดนึงนะเอ่อเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันส่งตัวได้อ่าเราลองครับผ่านทางขรุขระ ไปนี่ <laughs> เขาจำลองฮะเข้าหญ้าเลยนี่บนสนามแข่งก็ test บนหญ้าได้ เอ้ยมันมีอาการแบบลอยตัวนิดๆนะแต่การซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยโอเคเลยเร่งปู๊ดกลับขึ้นมาอีก เออฮะจริงๆแล้วเนี่ยรอบเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้นั่งหลังนะครับรู้สึกว่ามันอาจจะมีเสียงจากยางเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นแบบหึ่ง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 เนี่ยเข้ามาน้อยนึง แล้วก็ตอนขับเมื่อกี้เนี้ยไม่แน่ใจนะฮะว่าถ้าได้ยางชุดอื่นเนี่ยมันอาจจะแบบ เออแตกต่างจากนี้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับอ่าลองดูนะครับแต่ เฮ้ยลูกระนาดการเก็บเนี่ยโอเคเลยแต่กล้องยังอยู่ดีไหมฮะข้างหลังนะฮะ <laughs> นะกล้องก็จะเขย่าเขย่านิดนึงเฮ้ยอันนี้ขู่ขาวเมื่อกี้อีก เฮ้ยเนียนโอเคนะ พวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะติดเบาไปหน่อยสำหรับใครที่ชอบนะครับสายแบบ hardcore นะสายสปอร์ตก็อาจจะอยากได้พวงมาลัยเนี่ยเอ่อแบบหนักขึ้นตึงมือขึ้นกว่านี้อีกตีดนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองนะเข้าโค้งแล้วก็การเปลี่ยน lane change ฮะ กระทันหันดูว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อจำลองสถานการณ์นะฮะที่เราตกใจแบบเฮ้ยจะควบคุมรถไม่อยู่เนี่ยมันจะเอาไหวไหมกับเจ้าคันนี้ฮะลองเข้าไปความเร็วประมาณห้าสิบเปลี่ยนเลยนะปึ๊บ ปึ๊บ เปลี่ยนอีกทีหนึ่งฮึบ ฮึบ อือหือนี่ มีเสียงแค่เอียดอย่างเดียวแค่นั้นเองที่เหลือครับ เอาอยู่นะมาพูดถึงเรื่องทัศนวิสัยการขับขี่ดีกว่าเอาจริงนะคันนี้ผมว่ามันขับง่ายนะครับด้วยความที่เป็นรถ เอส ยู วี นะครับกระจกบานโตแล้วก็เสาข้างหน้านี้มันลาดชันตั้งขึ้นแบบนี้นะครับมันทำให้มุมมองการเห็นรอบคันเนี่ยมันก็ขับขี่ได้ง่ายและตำแหน่งเบาะก็ค่อนข้างสูงทุกคนอันนี้ขนาดผมปรับตำแหน่งเบาะต่ำสุดนะครับดูบนหัวดิยังเหลือแบบเป็นฝ่ามือนี่ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับการปรับเบาะเนี่ยเสียดายนะมันปรับเบาะแบบกระดกไม่ได้นะครับเออมันได้แบบหกทิศทางบวกด้านหลังอีกสี่ทิศทางและต่อให้ปรับด้านหลังเข้าไปต่ำสุดเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเอ้ยมันแอบแบบดันหลังอยู่ติ๊ดๆนะครับแล้วก็มุมมองกระจกมองหลังเนี่ยมันแอบวายไปหน่อยอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันกว้างมากเลยนะครับมันเลยทำให้เห็นบานหลังเนี่ยติดเดียวแต่จริงกระจกบานโตนะเออแล้วก็กระจกมองข้างเนี้ยเออเป็นส่วนที่ผมชอบในการดีไซน์นะมันมีความแบบปลายงุ้มเป็นรูปลูกศรแล้วก็เป็นสีดำเงานะครับมันก็ดูมีความแบบพรีเมียมดีแล้วก็หน้ากากลำโพงเนี้ย detail เนี่ยเขาทำมาโอเคนะครับพวงมาลัยคันนี้เนี่ยมันจะออกแนวแบบตั้งชันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับคนขับเนี่ยลองดูเลยฮะระนาบมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออตรงนี้เห็นป่ะมันเฉียงเฉียงมันไม่ได้ตั้งขึ้นมาอย่างนี้หน่อยนะครับแล้วก็การปรับตำแหน่งเนี่ยเราต้องไม่ให้มันบังจอด้วยผมนะรู้สึกว่าจอมันแอบสูงเกินไปหน่อยมันเลยทำให้การปรับตั้งพวงมาลัยเนี่ยมันต้องสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแต่ก็อาจจะดีก็ได้นะครับสำหรับคนแบบขายาวนะฮะแบบว่าตีพ่อตีแม่อะไรเงี้ยนะฮะก็แบบเออคนตัวสูงเนี่ยรู้สึกว่าขาเนี่ยมันไม่ติดเท่าไหร่นะครับกับพวงมาลัยการขับขี่เนี่ยแล้วก็ความสบายนะเมื่อกี้เองเนี่ยผมนั่งหลังและผ่านตรงเนี้ยเฮ้ยยังรู้สึกว่าช่วงล่างมันเนี่ยให้ความนิ่มนวลในการเดินทางได้นะครับแต่ต้องขอติดเอาไว้ก่อนนะว่าการขับบนถนนจริงเนี่ย feeling มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเทียบกันนะแล้วก็ตอนเมื่อกี้ตอนที่เราสตาร์ทขับนะครับแบตเตอรี่เนี้ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราเร่งที่เราเห็นเนี่ยคือตอนที่ตัวรถเนี่ยมีไฟแบบเหลือเฟือนะฮะต้องขอเขามายืมลองแล้วแหละว่าถ้าไปเจอเนี่ยถนนแบบหลุมบ่อที่แสนจะเรียบนะครับย่านพระรามสามอะไรอย่างเงี้ยการซับช่วงล่างบนถนนจริงเนี่ยมันจะโอเคไหมแล้วก็น้ำมันหนึ่งถังหกสิบลิตรเนี่ยจะวิ่งได้ไกล หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรอย่างที่เขาบอกเอาไว้หรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะน่าสนใจเนี่ยมี Head Up Display ให้ด้วยแต่เสียดายนะครับถ้าใส่เนี่ยแว่นตาแบบแว่นกันแดดแบบ Polarize เนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะคือมันตัดแสงฮะแล้วก็ตัด Head Up Display ไปหมดเลยนะครับก็ต้องเปิดนี้เอาเวลาขับนี่อยากดูจอ <laughs> เออเป็นสไตล์แบบนี้โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นคันที่น่าสนใจพิจารณาสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับก็เขาจะเริ่มส่งมอบเนี้ยประมาณช่วงกลางปีนี้นะครับทุกคนล็อตแรกก็คงนำเข้ามาจากจีนก่อนแล้วก็ค่อยผลิตจากโรงงานที่ไทยเนี่ยตามมาทีหลังนะฮะ แม่ขับแบบนี้ฮะอยากจะขอเขาเนี่ยขับต่อสักสามรอบได้ไหมครับ <laughs> นะเดี๋ยวต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นขับบ้างแล้ววันนี้ก็มาขับเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มนะครับเบื้องต้นให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมารีวิวนี่เลย JAECOO เซเว่น เอช เอช เอส Super Hybrid System กันแบบพอหอมปากหอมคอในสนามทดสอบก่อนที่จะเปิดราคากันช่วงงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีทองนะของรถไฮบริดค่ายจีนจริงๆเขาจะใช้นี่แหละเป็นตัวรุกตลาดนะครับเพราะต้องบอกว่าตลาดรถยนต์ไฮบริดเนี่ยทำยอดขายได้สูงกว่ารถไฟฟ้าหลายเท่าเลยถ้าเขาแย่งชิงเค้กมาได้เยอะก็เป็นการเพิ่มเนี่ยจำนวนยอดขายได้ด้วยและต้องบอกว่าคันเนี่ยที่เขาจะส่งมอบในไทยช่วงกลางปีเนี่ยล็อตแรกนะครับอย่างที่ผมบอกจะเป็นการนำเข้าจากจีนแต่หลังจากนั้นครับจะประกอบจากโรงงานในไทยเขาเนี่ย confirm แล้วว่าจะมีโรงงานในบ้านเราแน่ๆนะครับก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกเรากันได้ใต้คลิปนี้เลยและอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมและต้องบอกว่าคันนี้เองเนี่ยมีใบปัดน้ำฝนหลังนะมันซ่อนอยู่ข้างบนครับแหมถือว่าซ่อนเนียนจริงๆนะครับ